บังโตพาทาน
บางตาลพาชิม
วันนี้เรามี episode แรก EP แรกเลย
อ๋อนี่เป็น episode แรกเหรอ
episode แรกเลยที่ไอชื่อที่เพิ่งจะคิดเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่ไปรีวิวคืออะไร
เมื่อกี้ยังไม่มีชื่อ
อ๋อ
ยังไม่ใช่นะ
เดี๋ยวไปตัดต่อเอาโอเค
อันนี้เรามาที่ร้านเซียนเตี๋ยวเราไม่ค่อยมีใครรู้จักเพราะว่า เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นว่าคุณพลาดแล้วแต่วันนี้มีเมนูใหม่ในที่นี้อีกก็คือ
ไม่เราไม่อยากเป็นที่รู้จักป้ายเป้ยเราก็จะหลบ
ไม่อยากที่รู้จักผิดที่ไม่ได้ทำป้ายเลยล่ะ
ไม่ถ้าคุณอยากกินน่ะต้องมาค้นหา มันถึงจะมีค่าอะไรได้มาง่ายๆ
เดี๋ยวมีรายการหนึ่งเคล็ดลับการไหลลื่น ไม่คนละเม็ดกันหลบเมีย อันนี้คุณตาลเป็นพระเอกนะฮะ
ขอให้ตัดออกเลยนะครับตัดออกไปนะไม่ตัดออกอากาศ
อันมันมีเมนูใหม่นะครับก็คือบะหมี่เนื้อย่างน้ำผึ้งไม่ได้ใส่น้ำผึ้งนะแต่ย่างน้ำผึ้งบะหมี่เนื้อย่างน้ำผึ้งจะมีน้ำก็ได้จะมีแห้งก็ได้นะครับอีกอันก็คือข้าวหน้าเนื้อเค็มย่างเตาถ่าน เนื้อเค็มเนี่ยย่างเตาถ่านเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทอดมันจะอร่อยกว่าแล้วก็ใส่ข้าวแล้วก็มีลูกชิ้นเอ็นปิ้งอันนี้น้ำจิ้มสูตรอีกอันหนึ่งของเราน้ำจิ้มเนี่ย เปลี่ยนวิธีด้วยคุณรู้เปล่า
พอจะระแคะระคายอยู่บ้าง
มาคุณตาเขาจะทฤษฎีบอกว่าตารางเป็นยังไงหลังจากชิมแล้ว มาเลย นี่วันนี้มีแบบน้ำเมื่อกี้นี้แล้วก็แบบแห้งเดี๋ยวเราผัดกันชิมแล้วกัน
น้ำกับแห้งนี่แทบไม่ต่างกันเลยนะ
น้ำขลุกขลิก
ใส่น้ำมากกว่านี้ได้ไหมผมถาม
ได้อร่อยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์อ่ะ น้ำนี่คือน้ำ อันนี้น้ำมันใสแล้วเหรอ
น้ำสต๊อก
น้ำสต๊อกกระดูกแล้วมาปรุงเพิ่มเป็นพิเศษเฉพาะของอันนี้นี่คือเนื้ออบน้ำผึ้ง
เฮ้ย
นี่เพิ่งเคยกินนะ
น้ำอร่อยนะเนี่ย
เนื้อก็อร่อย ปกติเนี่ยผมจะปรุงด้วยนะใส่ พริกให้มันเผ็ดกว่านี้จริงๆอะมันไม่ต้องปรุงแต่ว่าใครต้องการฮีทนิดหนึ่งก็ใส่พริกก็ได้เดี๋ยวดูดิว่า
ผมคลุกไหมต้องคลุกไหมหรือไม่ต้อง
แล้วแต่คุณเลย
ไม่เดี๋ยว
คุณชิมเนื้อแยกก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ดูว่าบางตาลพาชิมเนี่ยมันเป็นยังไงดูหน้าซูมหน้าซูมที่ปากและซูมที่หน้า
เนื้อนะเอาไปทำอะไรบ้างคลุกน้ำผึ้งแล้วเอาไปอบ
ไม่รู้แม่งเหมือนกันรู้ทำไงอ่ะกูกินอย่างเดียว
เนื้อเนี่ยเขาจะเอาไปหมักแล้วเอาไปอบนะครับเป็นเนื้ออบน้ำผึ้งนะบิสมิลลาห์
ชอบไหม ชอบไหม คุณตาลเนี่ยจริงๆตอน R&D เชิญมากินทีนะพี่แกลืมมาแล้วเมื่อสองเดือนก่อน R&D ข้างบน อันนี้ผมว่าชอบจำได้แล้ว นะครับ มันจะมีไข่อะไรที่ไข่เจียวเหรอ
เงาะ
ไข่เจียวหั่นเป็นฝอยมาให้นะครับแล้วก็มีผักกวางตุ้งลวกมาให้สวยเลยนะครับ
ต้มกับลวกนี่ต่างกันไง
ไม่รู้มันผมบอกว่าต้มมันบอกต้องลวก
ลวกนี่คือสะดุ้งนิดเดียวฟึบฟึบฟึบขึ้น
เร็ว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  ส่วนเส้นเนี่ยเหมือนที่บอยอีทมากินเนี่ยเขาบอกเส้นเราอร่อยเราชอบวิธีการลวกเราแบบจังหวะดีผมไม่เห็นด้วยนะเพราะว่าไม่เละเกินไปไม่ al dente เกินไป กลิ่นเส้นหอม
แต่อันนี้เส้นใหม่ด้วยใช่ป่ะก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีเส้นบะหมี่อย่างนี้นะ นี่เส้นใหม่นะก่อนหน้านี้เป็นเส้นราเมงนี่คือเส้นบะหมี่แบนแบบที่คุณอยากได้
ใช่เพราะผมบอก
นี่เมนูใหม่นะ
คือตอนแรกทางทีม R&D เนี่ยมันพูดไปเรื่อยนะตัดอะไรกันแล้วนะเขาบอกเขาจะใช้เส้นราเมงผมไม่เอาอันนี้ต้องให้แบบ ไม่เอาไม่ฟิวชั่นดีกว่าผมว่า traditional แล้วก็ใช้เส้นแบบจีนเลยดีกว่า ก็มานั่งคัดเลือกเส้นว่าอันไหนที่อร่อยอยู่สัก 2-3 รอบได้นะหลายเส้นเหมือนกันผมนั่งเลือกนะ ผมเลยเอาสรุปเอาที่ไออันนี้ผมว่ามันเส้นมันโอเคโอเคป่ะเส้น
นคบย เหนือคำบรรยาย
แปลให้ชัดนะคุณมีคอยออะไรเนี่ยต้องแปลให้ชัดนิดนึง
นคบย เฮ้ย โคตรอร่อยเลยว่ะ
อันนี้อร่อย
อร่อยมากเลย เฮ้ยผมไม่ได้อวยของตัวเองนะสมมุติอันนี้ไม่ใช่ร้านที่ผมของผมเลยนะผมจะบอกว่าผมจะไปบอกทุกคนที่ผมรู้จักให้มากิน
อร่อย อร่อย แต่จานเดียวไม่จบ ทำไมไม่จบเพราะมันปริมาณไม่ได้150 บาทที่พยายามทำราคาให้ได้เนี่ยอย่าลืมเวลาเนื้ออบเนี่ย เวลาเนื้ออบนะบอกไว้ก่อนเราอบไปโลนึงอ่ะเราใช้ได้ประมาณ600 กรัมน้ำมันออกแล้วความหดทุกอย่างมันย่อยเราหมดแล้วพอ600 กรัมมาหั่นเนี่ยมันก็ได้น้อยนะครับเพราะฉะนั้นพยายามเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นต้องเบิ้ล2 จานนี่คือลูกชิ้นเอ็น นะครับลูกชิ้นเอ็นเนี่ยต่างกับลูกชิ้นเนื้อไงลูกชิ้นเนื้อเนี่ยเน้นที่รสเนื้อล้วนๆไม่ต้องมากมีใส่แค่น่าจะเป็นพริกไทยกับเกลือเปล่าๆอยู่ที่เนื้อยังไงบ้างแต่พอเป็นเอ็นเนี่ยนะครับหนึ่งมันไม่ใช่มีแค่เอ็นมันมีพวกรากผักชีมีกระเทียมมีเครื่องปรุงหลายๆอย่างใส่เข้าไปเนี่ยเพื่อให้มันมีความมีรสชาติที่ชัดเจนขึ้นทีนี้น้ำจิ้มเนี่ยทางทีม R&D บอกว่าต้องใส่มัสตาร์ดเข้าไปในร้านแท้มีนะอันนี้นะ แต่ว่าใส่มัสตาร์ดเข้าไปน้ำจิ้มเลยอันเนี้ยมันจะแยกมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราต้องจิ้มมัสตาร์ดอย่างนี้หน่อยนึง
ไม่ให้มาน้อยอย่าง
คุณต้องสั่งเพิ่มเนี่ยอันนี้มัสตาร์ดคุณจิ้มนิดนึงนะครับมันจะมีเอกลักษณ์ของมันเลยคุณ
อีกมิติหนึ่งเลย
อีกมิติหนึ่งคุณใส่มัสตาร์ดจิ้มลูกชิ้นนิดหนึ่งบิสมิลลาห์
อย่างที่เราเห็นเนี่ยเป็น3มิติฮะจิ้มมัสตาร์ดเป็น4มิติเลย
กินเสร็จคุณตาต้องไปหาหมอหมอแม่งงนะครับบอกว่าคุณมาหาโรคอะไร
เท้าเจ็บ จริง
เขาจะเช็คประสาทคุณ สี่มิติเนี่ย เพราะคุณเห็นภาพอะไรในหัวคุณ
มีหน้าเขาบอกต้อง shock wave shock wave อะไร
ใครอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวในบรรยากาศแบบดั้งเดิมแบบ 80 เลยเปิดเรามีระบบ ให้ความเย็นมีพัดลมแล้วก็ให้มันไม่ร้อนในขณะที่เปิดอากาศอยู่เพราะฉะนั้นได้บรรยากาศได้ feel
ระบบให้ความเย็นนี้แบบไม่ได้ตั้งชื่อเท่ๆนะมันเป็นระบบจริง
มันเป็นระบบเลย นะครับ
ไม่ใช่แค่พัดลม
มันจะเป็นทะเลแล้วก็เพราะฉะนั้นมากินที่นี่ได้อารมณ์แบบ คนอยากจะรู้ว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยเขากินมันขนาดไหนต้องกินมากินที่นี่ ไม่ต้องไปติดแอร์ทุกเรื่อง อยากติดแอร์ไปกินที่เนื้อแท้ อยากได้บรรยากาศ feel และอร่อยแบบดั้งเดิมมากินที่นี่สำหรับที่เซียนเตี๋ยวนะใครอยากมาลองกินแล้วก็มาลองมีอีกหลายเมนูนะมาได้วันธรรมดานะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจาก4 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ไอ้คำนี้มันลำบากกูเหลือเกินนักขัตฤกษ์
เดี๋ยวผมพูดให้
พูด
นักขัตฤกษ์
นักขัตฤกษ์วันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ เปิดเที่ยงวันถึงเที่ยงคืน นะเพราะฉะนั้น มาได้แล้วก็เวลาจอดรถเนี่ยคนบอกมาที่นี่จอดยังไงไปจอดสวนร้อยปีผมนะสวนร้อยปีเนี่ย เห็นสวนของจุฬาร้อยปีไหม เลี้ยวซ้ายเข้าไปทางใต้ของสวนเนี่ย มันจะมีที่จอดหรือ
แอมปาร์ค
แอมปาร์ค มีที่จอดแล้วก็เดินมานิดเดียวนะครับไม่ใช่ไม่มีที่จอดนะครับมีที่จอดหลักเป็นหลายร้อยคันเลยนะครับ
ที่จอดพอๆกับห้างแหละ
พอๆกับห้างเลยนะครับไปจอดจำไว้นะ สวนร้อยปี หรือแอมปาร์คเมนูต่อไปข้าวหน้าเนื้อเค็มย่างเตาถ่าน อ๋อมันจะฉ่ำอย่างนี้นั่นแหละ นี่มี ในซอสนี่คืออะไรฮะคุณตาลคุณตาลไม่รู้เดี๋ยวผม
จิ๊กโชว์ป่ะ
อย่าเดาว่าอย่าเดา พูดไปทีนึงพลาดได้ยาวนะครับ
ตัดออกได้
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูดิว่านี่คือเนื้อเค็มย่างเตาถ่านแล้วก็กินกับข้าว
จอร์จนี่มันจิ๊กโชว์นี่ว่ะ
เนื้อเค็มย่างไฟประเด็นของเนื้อเค็มเนี่ยก็คือหนึ่งซอสของเราเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาต้องมาย่างไฟ ที่ทำจากเตาถ่านไม่ใช่เอามาทอดนะครับแล้วก็กินกับข้าวแล้วก็จิ๊กโฉอันนี้ใครต้องการให้อิ่มแล้วก็มีรสชาติแบบ basic basic เนี่ยกินอันนี้ได้เลย
หอมฉุยเลย
หอมฉุย
เวลาย่างกับเตาถ่าน เนื้อเค็มมันจะเป็น ผมไม่เคยกินเนื้อเค็มย่างกับเตาถ่านกับเนื้อเค็มทอดเหมือนเป็นอาหารคนละชนิดเลย
ก็ใครต้องการกินอันนี้เมนูของหลายหลายคนชอบนะ เพราะฉะนั้นนี่คือเมนูใหม่ ที่อยากจะให้ แม่บอกว่าห้ามพูดเวลามีของในปาก คุณตาลเขาเปลี่ยนนิสัย
อะไรผมไม่เคย
<laughs> ผมไม่เคยสามเมนูนี้เมนูใหม่นะครับที่เอามาขายแต่ว่าที่เซียนเตี๋ยวเนี่ยจะมี ก๋วยเตี๋ยวน้ำดำนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อรวมนะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำ น้ำดำ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกลูกชิ้น เกาเหลามีนะครับแล้วมีแบบเครื่องในมีป่ะ มีเครื่องในแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำขาวอันนี้คือเราคนชอบอันนี้มากเหมือนกัน
ซิกนาทัว
signature คุณเอาคำที่คุณพูดกับภรรยาคุณมาพูดแถวเนี่ยคนเขาจะไม่เข้าใจ
ไม่ผมต้องเผยแพร่
อันนี้น้ำกระดูกนะปกติได้น้ำขาวเนี่ยญี่ปุ่นเขาใช้กระดูกหมูเราใช้กระดูกวัวนะครับแล้วก็เคี่ยวอย่างนานเลยแล้วก็มีพวกอะไรเขาเรียก
กระดูกหมู คุณโตไปญี่ปุ่นมาเนี่ยบอกสู้อันนี้ไม่ได้
สู้ไม่ได้อันนี้เขาเรียกอะไรอาจารย์เนื้อเนี่ย
ชาชู
เนื้อชาชูนะครับลองมากินดูที่นี่นะครับแล้วก็สามารถเลือกเครื่องในเครื่องเนยอะไรได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเซียนเตี๋ยวอย่างที่บอกเปิดตามเวลาที่ว่านะครับจอดรถง่ายมาที่นี่เราสแตมป์บัตรให้ลองกินดูนะครับ4 โมงถึงเที่ยงคืนวันธรรมดาเที่ยงคืนถึงเที่ยงวันเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนวันหยุดทั้งหมดนะครับฉะนั้นลองมากินดูครับ
ก็ถ้าถามว่าบะหมี่แห้งที่ผมกินมาทั้งชีวิตเนี่ยผมว่าอันนี้อร่อยสุด เอาบะหมี่แห้งนะบะหมี่แห้งเส้นแบนเนี่ย กินกับเนื้ออันเนี้ย อันนี้ผมยัง
บะหมี่น้ำผมว่าอร่อยมากกันแต่คนตายไม่ได้กินเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ผมกินแห้งไงคุณโตกินน้ำแต่ผมว่าผมปกติผมชอบกินบะหมี่แห้งอยู่แล้วแต่ว่า บะหมี่แห้งหลังๆหากินอร่อยยาก หาเส้นแบนแบบนี้ก็ยากอันนี้เส้นแบนแล้วกินกับเนื้อที่หมักมาแล้วก็เอาไปอบเนี่ยโอ้โห ผมว่า ให้ลองดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าโม้นะ เดี๋ยวไปไหนต่อ
ไม่อิ่ม
ก็อิ่มแหละแต่ว่าไหนๆมาแถวนี้แล้วทัวร์
ไม่อิ่มอย่างนี้ไม่อิ่มนะครับเดี๋ยวเราไปข้างๆใกล้ๆที่ MBK มีพันละวันเมนูใหม่เหมือนกันเดี๋ยวไปดูว่าเมนูใหม่มีอะไรบ้างแล้วดูว่าพันละวันเป็นไงได้ข่าวว่าคนต่อคิวมีงี้นิดนึงเพราะต่างชาติเขาชอบแนวนี้เดี๋ยวตามมาดูครับว่าพันละวันมีอะไรใหม่มาให้ดูวันนี้ผมกับเพื่อนผมผู้คิดค้นทุกอย่างที่เรากินวันนี้มันมีเมนูใหม่นะครับคุณตาล เมื่อกี้เขาซัดไปละหนึ่งอันสองอันแต่ผมมีเมนูใหม่อันนี้ก็คือว่า loaded fries ไก่พันละวันชวาม่า loaded fries มีทั้งไก่ย่างเนื้อย่างใส่ซอสเป็นซอสของพันละวันเองแล้วก็เลยมีซอสของบาร์บีคิว white sauce แล้วก็ซอสบาร์บีคิวแล้วแต่ชอบแต่เน้นๆสามารถเดินถือแล้วก็จ้วงได้เลยเฮียว่าไง
White sauce นี่มันคนละอันกับ white sauce ใน Beef Master กับเนื้อแท้ด้วยนะ
White sauce เจอกันเป็นบาร์บีคิว white sauce
เหรอ
เลือกได้
เหรอ
ใช่ซอสบาร์บีคิวแดงกับขาวนะครับแล้วก็สามารถที่จะพูดง่ายๆจ้วงแล้วก็ใส่ได้เลย
โอเค
บางทีที่ร้านพันละวันเนี่ย คนมันเยอะ ต่อคิวมีที่นั่งอันนี้ทำมาเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถสั่งแล้วก็ไปกินได้เลยนะ
แล้วสี่อันนี้ต่างกันยังไง
เหมือนกันสองอันมีใส่ชีสหรือไม่ชีสบาร์บีคิว
โอเคโอเค โอเค
white sauce บาร์บีคิวปกติอันเนี้ย
แต่ผมอ่ะอยากจะเสริมนิดนึงคุณโตเนี่ย ที่บ้านเขาพูดภาษาอังกฤษใช่ป่ะ เขาก็จะเป๊ะนิดนึงเนื้อแท้ loaded fries แต่ผมอ่ะคนไทย เนื้อแท้โหลดไฟ <laughs> ชวนมาโหลดไฟ
เอ้ยปิดเลยถ่ายโฆษณาก็ผิดอีกเมนูเด็กอ้วนมันน้ำมันแป้งเนื้อน้ำตาลเต็มที่เมนูเด็กอ้วน
ทำไมอ่ะ สำหรับเด็กอ้วนกินแล้วจะไม่อ้วน
เพราะอะไรวะ
อิ่มไง <laughs> อิ่มเร็วไม่ต้องกินเยอะ
ชอบมากวะนี่เพิ่งเคยกินนะ
อืม
reaction ของจริงแล้วเนี่ย
อืม
Beef Shawarma loaded fries white barbecue sauce 149 บาท ถ้าเพิ่มชีสบวกอีก 10บาท
ทำไมชื่อมันยาวอย่างวะ
เดี๋ยวนี้มันชอบเน้นชื่อยาวๆ อันนี้
มันศาสตร์อะไรวะ
ไก่
<laughs>
อันนี้ไก่
จะเขียนเรียงความเลยวะ
Chicken Shawarma loaded fries white barbecue sauce บวกชีส2เด้ง129 บาทโทษทีแม่ผมบอกห้ามพูดเวลาใส่ปากแต่ว่าขอพูดแล้วกัน129 บาทใส่ชีสหนึ่งชั้นใช่ไหมถ้าอยากใส่ชีสเพิ่มอีก 10 บาท 129 บาทไม่มีชีส เพิ่มชีสอีก 10 บาท เพิ่มทีละ 10 บาทชีสแล้วแต่คุณเอาแค่ไหนไก่เนี่ยผมจริงๆอย่างที่เคยพูดหลายครั้งนะกับพลวันเนี่ย ปกติผมไม่ชอบกินไก่ แต่พลวันผมกินทำจนกว่า ตอนที่ผมกับตาลทำเนี่ยจนกว่าผมจะชอบไก่ไม่เหม็นหอม และคุณตาลกินเนื้อเนื้ออร่อยอยู่แล้ว เป็นเนื้อวัว 80% เนื้อแกะ 10%ใช่ไหม
20
เนื้อแกะ 10%มันอีก 10
ไม่คือเอาถ้าส่วนเนื้อเนี่ยก็คือ20 80แล้วมันที่เหลือเป็นมัน
นอนที่เหลือมันของแกะ
ลองสลับกันไหม
เพราะฉะนั้นนี่ผมมีอยู่นี่คนละอันเลย
ฮะ
คนละสองอันเลย
ไม่นี่มันคนละสูตร
อันเนี้ยพูดง่ายๆแต่ต้องบอกสูตรเด็กอ้วนนะกินไงให้อ้วนเป็นกับน้ำโซดาซ่ากินน้ำโซดาเนี่ยคุณจะกินน้ำหวานอะไรกินได้เลย
อันนี้อร่อยอีกแบบว่ะ
ใช้ไก่ไงอร่อยอยู่แล้วตัวนี้สีแดง
เดี๋ยวลองแดงลองแดง
อันนี้
ใส่ชีสด้วย
ใช้ที่ทุกอัน Original Barbecue Sauce อันนี้มีแป้งมีเนื้อแล้วก็มีน้ำตาล
ผมชอบซอสนี้มากกว่า
ซอสบาร์บีคิวค่ะ
ขาวอ่ะ
มันขาว
เขาบอกแล้วไงกินแล้วไม่อ้วนเพราะกินกล่องเดียวอิ่มเลย
อ้าว เก็บ
ตอนเย็นก็ไม่ต้องกิน
กล่องนึงนะมีจุกนะผมว่านะ แต่ถ้าคุณตานี่เขาพูดมารยาทเขากินได้ประมาณ2
กล่องเดียวระดับผมยังกล่องเดียวอ๋อ
แต่กล่องเดียวนี้อิ่มมากนะผมว่าอิ่มมากเลยนะครับ
อืม
เพราะว่า fries เยอะ loaded fries แล้วก็ใส่เนื้อนี่ก็มีแบบเกือบ150 กรัมนะผมว่านะ
อิ่มไปจนถึงพรุ่งนี้เลยอะ
ไม่จริง
<laughs> จริงไม่เชื่อนะลองมากินดู
แต่กินสะดวกนะครับนั่งกินแล้วก็เดินถือกินได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีเมนูนี้ที่พลวันทั้งสองสาขาเลยนะใครอยากกินทีเดียวอิ่มแล้วก็เดินถือกินไม่อยากกิน แบบอย่างเงี้ยอันนี้เป็น white sauce
ไก่
white sauce อันนี้ barbecue sauce นี่ white barbecue
อืม
คุณลองดูเลย
ไว้บาร์บีคิวอร่อยว่ะ อันนี้ไว้บาร์บีคิวเดียวกับพับไก่ฮะ
พับไก่ไม่เหมือนเนอะ นี่ white barbecue ทำมือ อร่อยนะครับอยากแนะนำให้ทุกคนลองกินดูนะครับที่ร้านถ้าใครจะมากินเนี่ยมีทั้งบนมันดี้ใส่โปะมันดี้ก็มี ห่อขนมปังก็มี ตอนนี้มาละห่อ fries นะครับ ลองไปหากินดู มาที่ MBK กินง่ายๆ ต่อคิวนิดนึงเพราะคนมากินกันเยอะต่างชาติก็ชอบแนวนี้ อยากให้คนไทยกินเพราะว่าเราทำรสชาติของเนื้อและไก่การหมักทุกอย่างเนี่ย ให้ flavor เนี่ยเข้ากับความเป็นไทยที่สุด ฝรั่งก็เลยชอบ ตะวันออกกลางเจ้าของเมนูงงว่าเฮ้ยทำไมของกูอร่อยกว่านี้อีก มาลองชิมดูนะครับ
ของเราอร่อยกว่าเขา
ของเราก็ใช่ไงก็งงเฮ้ยอะไรวะทำไมของกูอร่อยกว่าที่นี่อร่อยกว่าเขาวะ
อืม
นะครับนั่งในร้านชิวๆในร้าน refill ได้ นะ
ถ้าจะแต่งเป็นเพลงก็นั่งชิวๆมีน้ำ refill
เออ คุณไปตั้งวงไงฟาอีทแล้วกันไหม
เขาสอน
เนื้อบน fries ไม่เกิน 149 บาทสำหรับเนื้อชีส white barbecue sauce บน fries เพิ่มชีสเพิ่มอีก 10 บาทสำหรับไก่ 129 บาทเพิ่ม ชีสอีก 10 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ลองมากินดูนะครับ ราคาเนี่ยเท่าอะไรรู้ไหม เท่ากาแฟร้านดัง แก้วหนึ่ง
ไม่เท่าถูกกว่า
ถูกกว่ากาแฟร้านหนึ่งอันนี้กินและอิ่มนะครับ
โกยทุกอย่างที่มีอยู่ในร้านอ่ะมาใส่ในเนี้ย ไม่ถึง149
ลองกินดูครับ
นี่ผมอิ่มแล้วเนี่ย
คุณเปิดร้านเยอะคุณรู้ไหม
<laughs> โอ้โหน่าจะไม่ไหวอะเนี่ยอิ่มมากเลยเนี่ย
ไม่เชื่อ คุณกินได้อีกทั้งบิ๊กมาสเตอร์แล้วค่อยไปก็ได้